สวัสดีครับ เราพรผู้สร้าง Family เกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษ นะครับ วันนี้ทีมพรผู้สร้างของเราก็จะพามาดูวิธีการ วิทน้ำด้วยไดวิดนะครับ ไม่ใช่ไดโวนะครับ เรามาดูเครื่องมือไดวิดของบ้านพรผู้สร้างนะครับ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็จะมีปี๊บนะครับ เป็นอุปกรณ์หลักก็คือต้องมีปี๊บ มีเชือกนะครับ มัดเข้ากับปี๊บ เชือก ก็จะมีไม้ไผ่ที่จะรัดมีลวดนะครับ ก็จะ รัดเพื่อที่จะให้เสมอกับปี๊บรัดให้แน่นนะครับ แล้วก็จะมีเชือกยาวอยู่สองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ เชือกก็จะยาวสักหน่อยนะครับวัดตามระยะของพื้นที่นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนี้เราก็มาเปิดบ่อนานิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นจังหวะให้มันลึกนิดหนึ่งที่เราจะ ตักน้ำอีกนาหนึ่งขึ้นมาอีกนาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะ ย้ายถ่ายเทน้ำโดยที่เราจะไม่ได้ใช้ เครื่องสูบน้ำเป็นไดโวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาใช้เป็นไดวิดแบบบ้านพรผู้สร้างนะครับ
น้ำปี๊บมาก่อนของโบราณ
ของโบราณครับ มาดูดิครับว่าเขาจะทำยังไงกัน อันนี้จะต้องเปิดอะไรครับ จะต้องเปิดทางน้ำ
ให้แม่เปิดดินตรงนี้เดี๋ยวมันปี๊บปากปี๊บมันจะชน
อ๋อเดี๋ยวเราจะตักตรงนี้ครับน้ำงั้นก็ต้องขุดให้ลึกกันดีครับ
ค่ะ แค่นี้แล้วมึงลองดูก่อน เดี๋ยวไม่ ยังไงก็ค่อย เสริมใหม่
เริ่มจะหายใจทางปากแล้วนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะ
แค่ขุดหน่อยเดียวเราหายใจทั้งปากแล้ว
คนแก่ๆอย่างว่าแหละ
อย่างว่าอะไรนะครับแสดงว่าเราต้องขุดเปิดปากทางนี้ให้ลึกเลยครับ
ไม่ลึกเท่าไหร่อะค่ะ
ให้น้ำวิ่งลงมา
น้องเขาทำค่ะมาได้แล้วค่ะ
นี่นะครับนี่เราก็จะเริ่มทดลองแล้วนะครับ โดยอย่างย่อ แล้วก็ตามมานะครับคนสวยนะครับนางเอกเรา ดูแล้วนะครับว่าเขาจะทำยังไงกัน
ดำดีขนาดไหน
ตรงนู้นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกยังอะดิ แต่ต้นแซะ
โอ้
ตั้งก็ได้ตั้งก่อนเหมือนเหนื่อยคนแก่ๆ
โอ้ก็วิทย์ง่ายนะครับ
ง่ายไหมล่ะคะ
ดูจากวิธีการวิทย์นะครับ ใช้แรงเยอะหรือเปล่าครับอันนี้ไม่รู้ต้องไปสอบถามดูครับ อันนี้ในการวิทย์นี่ใช้แรงเยอะไหมครับ
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
นิดหน่อยค่ะ
พอนิดหน่อยพอดึงอย่างนี้มันก็พอดึงไหนท้องนี่มันก็ขึ้นแล้วค่ะ
ใช้ความสามัคคีเยอะๆค่ะ
ต้องใช้ความสามัคคีเยอะๆใช่ไหมครับ นี่จะใช้ระยะเวลาเป็นวันไหมครับกว่าจะวิทย์หมดนาเนี่ยครับ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
โอ้ยชั่วโมงเดียวกันเนี่ย
ประมาณนะ
เห็นแล้ว
แค่นี้ก็สักแค่2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วค่ะ
2 ชั่วโมงแห้งใช่ไหมครับ
ประมาณดูนะ
ประมาณ2 ชั่วโมงโอ้โหนี่น้ำไปครึ่งนาแล้วนะครับ เริ่มจะได้ เริ่มจะออกทางปากแล้วนะฮะ
ยังเนี่ย
ยัง
เอายังทีนะครับ
ต้องดึงแรง อ๋อเหรอ
โอ้แจ๋วมากเลยนะครับ
ออกกำลังค่ะออกกำลัง
อันนี้คือ วิถีโบราณนะครับ
ไม่เจ็บหลังโดยจะหาแต่คนเดียว
การวิทน้ำแบบโบราณนะครับ
ถ้าคนเดียวนะก้มงุดงุดเจ็บหลังเจ็บเอวตาย
เราจะดำนานะครับ ตอนนี้เราจะถ่ายน้ำออกก่อน ถ่ายน้ำมาใส่อีกหนึ่งนา
ตรงนู้นตื้นไปแล้ว
โดยการวิทน้ำ
ต้อง วันวิทย์
แบบโบราณนะครับ
ทำให้เขาดูไงนั่นแหละเรื่อยๆยกเขา
นี่ครับก็น้ำก็เยอะอยู่นะครับ
เร็วๆอ่ะ
น้ำก็เยอะอยู่นะครับ ก็นาก็ใหญ่อยู่นะครับ
ให้เขานั่ง
นี่ก็เป็นนาน้ำนะครับ เราจะถ่ายน้ำ ออกไปนานู้นเพื่อที่จะดำนานะครับ โอ้แป๊บเดียวเองนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมไปเกือบจะถึงครึ่งนาแล้วนะครับ แต่คนก็หายใจเริ่มไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ คนเริ่มจะหายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้วครับ อ๋อก็วิทย์ไวอยู่นะครับแป๊บเดียวนะครับ น้ำก็จะเต็มนา โอ้ย ดึงขึ้นมาทีหนึ่งกับเต็มปี๊บเลยนะครับ ดูครับ
เหมือนงูเหลือมสมัยก่อนน่ะ
อ๋อ อันนี้คือ
เอาหางค่ะ
ใช้หลักสูตรเหมือนกับงูเหลือมวิทน้ำกินปลาใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ใช้แค่ปี๊บแล้วก็เชือก
เชือกแค่นั้นแหละค่ะใช้แรงนิดหน่อย
ใช้แรงนิดหน่อยช่วยกันสองคนอันนี้คือต้องใช้ความสามัคคี
ค่ะค่ะ
ในการดึงทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
วิถีโบราณครับนี่คือวิถีโบราณวิถีดั้งเดิม เพราะสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องสูบน้ำแต่สมัยนี้เรามีแล้วนะครับ แต่เราก็ลองมาประยุกต์ ใช้แบบของโบราณดูนะครับ
เราจะมาฝึกเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ
จะมาฝึกเด็กรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะไม่เคยเห็นเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นค่ะ
ครับ โอ้โหแจ๋วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ น้ำก็ นองแล้วนะครับ ระยะเวลาไม่ถึง3 นาทีนะครับ น้ำก็นองแล้ว คาดว่าประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะหมดนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่น้ำไหลไปยันนู่นแล้วนะครับ
โยกไปตามจังหวะเนี่ยไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
แต่มา เป็นยังไงบ้างครับ ล้าแขนไหมครับ ไม่นะครับ
สนุกค่ะสนุก
ยังชิวๆอยู่นะครับ ดูจากรอยยิ้มได้นะครับเสียงการพูดเนี่ยยังไม่ออกทางปากทีนะครับ ฟังจากเสียงการพูดเนี่ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่
ตามไปนู่นแล้วจะมา
ดูนะครับแป๊บเดียวนะครับ
เพราะว่าไม่ ต้องใช้ออกแรงเยอะมากเท่าไหร่
อ๋อเราไม่ได้ออกแรงเยอะมากเท่าไหร่
พร้อมๆกันจังหวะมันได้
แบบนี้ต้องใช้ความสามัคคีหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะใช้ความสามัคคี
แบบนี้ต้องใช้ความสามัคคีนะครับ
พร้อมใจกันเนี่ยค่ะ
ครับ ยุบแล้วเห็นไหมครับยุบแล้วครับยุบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
อ้าว
ครับต้องสลับเปลี่ยนกันนะครับ
ต้องเปลี่ยน
นี่ครับดูต้องดูแม่หมอว่า แม่หมอคนสวยนะครับนี่เอาแล้วนะครับ ไวมากเลยครับ
ดึงปาก
วิธีการวิทย์นี่วิทย์ง่ายมากเลยนะครับ นี่คือวิถีโบราณนะครับ ในการ วิทย์น้ำ
เมื่อก่อนเขาวิทย์น้ำบ่อปลากันนะเนี่ยแบบนี้เลย
เขาใช้แบบนี้แหละครับเพราะว่าสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องสูบน้ำ
ไม่มีค่ะ
สมัย กี่ปีนะ
สมัยตั้งกี่ปีแล้วล่ะตั้งแต่
70 ปีที่ก่อน
20 กว่าปีก่อนนู่น
70 ปี ค่ะ
30 ปีได้แล้วค่ะ
ประมาณ 30-40 ปีที่แล้วก็ยังไม่มีเครื่องสูบน้ำนะครับ
ค่ะแล้วก็วิทย์บึงด้วย
วิทย์บึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ปี๊บเขาก็ใช้ปี๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือว่า พอบึง ใช้ปี๊บนี้แหละค่ะเวลาบึงแค่แห้งอย่างเงี้ย
ครับ
พอแค่แห้งเขาจะเอาปลากันไงเขาก็ต้องเป็น ล็อกล็อกล็อกเข้าแล้วก็ใช้ปี๊บวิทย์
อ๋อใช้ปี๊บวิทย์
ค่ะ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเราก็
เวลาไม่นานค่ะ
สลับกัน
วิทย์เอาปลาค่ะแล้วก็บ่อที่อยู่ในบึงอ่ะ เขาก็ใช้กันปี๊บนะวิทย์ค่ะ พักเดียวนั่นแหละสองโพงข้างนู้นโพงข้างนี้โพงหนึ่ง
มันจะไวนะครับแบบนี้
ไวค่ะไวแบบนั้นไว
นี่ครับนี่น้ำก็ท่วมไปแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นมาทีละปี๊บนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะนะครับขึ้นมาทีละปี๊บนี่
ค่ะ
แป๊บเดียว น้ำนองในนานู้นนะครับไหลไปถึงนู่นแล้วครับ เราก็จะไหลมาตรงที่ต่ำก่อนนะครับไหลไปยันนู่นแล้วนะครับ นี่ครับวิถี บ้านพรผู้สร้างนะครับ เมื่อเราไม่มีเครื่องสูบน้ำนะครับเราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับเอาไปประยุกต์ ไปปรับใช้ถึงว่าพื้นที่ไหนที่ไม่มีไฟไม่มีเครื่องสูบน้ำนะครับก็เอา ลองทำแบบนี้ดูนะครับมันจะทำให้เราวิทย์น้ำง่าย แต่ต้องใช้ความสามัคคีทั้งสองคนนะครับ ช่วยกันดึงพร้อมๆกันแล้วมันก็จะขึ้นมาทีหนึ่งเป็น
เคล็ดลับของวัดพรผู้สร้างเลยค่ะ
ครับ ครับอันนี้คือความสามัคคี ครับ และนี่ก็ ผ่านมาสัก2 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ น้ำก็เต็มนาแล้วนะครับ ดูนะครับ ก็วิทย์โอเคแล้วนะครับ น้ำแห้งนาแล้วนะครับ น้ำแห้งแล้วก็มาเต็มนานี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใช้เวลาไป เท่าไหร่ได้ไม่รู้เดี๋ยวลองไปสอบถามดูครับ เป็นไงบ้างครับ วิทย์ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ได้ครับวันนี้
ประมาณสัก ไม่ถึง2 ชั่วโมงอะค่ะ
ไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ไม่ถึง2 ชั่วโมง วิทย์แล้วก็เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยอะค่ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าใช้2 คน
ค่ะ2 คนปิ๊บ
ช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
ครับ อันนี้มันจะต้องใช้ความสามัคคีเยอะนะครับ
ค่ะ
ดูนะครับผมมาเต็มปี๊บเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ นี่เราก็วิทย์ได้นะครับ ไม่มีเครื่องสูบน้ำเราก็วิทย์ได้ดูนะครับ มันจะเบาแต่มาเต็มปี๊บเลยนะครับ มันก็จะเบา แล้วขอสอบถามคนวิทย์หน่อยนะครับ คนวิทย์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุเหรอคะ
ครับผม
60แล้วค่ะ60ค่ะ
60แล้วล่ะครับ
ค่ะ
ครับ โอ้โห นี่ขนาดอายุ60นะครับ ยังวิทย์ได้เลยนะครับ ดูนะครับ ก็น้ำก็หมดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปลากเลนกันนะครับ เพื่อที่จะดำนา นาแปลงนี้ก็เต็มแล้วนะครับ วิธีวิทย์น้ำแบบโบราณเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ
วิดน้ำกับปี๊บอะค่ะ
วิทย์น้ำกับปี๊บ
ค่ะ
อ๋อชื่อปี๊บวิทย์น้ำ ครับ แต่ว่าการใช้งานมันดีมากเลย แล้วก็มันก็ไม่เหนื่อยมากครับ ผมทดลองดูแล้วนะครับ วิทย์ได้ตลอดเลยครับ แค่มีคนสลับ แต่ว่าต้อง มีความสามัคคีกันนะครับ ในการดึงทั้งสองคนนะครับ มันต้องใช้ความสามัคคีสูงไหมครับ ในการดึง
ต้องดึงพร้อมๆกันค่ะต้องดึงพร้อมๆกันค่ะ
ต้องดึงพร้อมๆกันนะครับ จะต้องใช้ความ
ต้องมีความสามัคคีให้ใจเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะ
อ๋อ ต้องมีความสามัคคีใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ค่ะ
เนี่ยพอลา เริ่มน้ำเริ่มจะหมดนะครับปลาก็ เริ่มเห็นปลาแล้วนะครับ ก็กำลังจะจับปลาแล้วนะครับ ก่อนที่จะลากเลนเราจะจับปลาก่อนนะครับ นี่ก็แผนกจับปลาก็มีนะครับ รอจับปลาอยู่เลยก็มีนะครับ
ต้องอยู่อะค่ะ
เราต้องจับก่อนเดี๋ยวนกจะจับ ต้องจับก่อนนกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็ระดับโอเคแล้วได้ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะลงไปลากเลนกันนะครับ ให้มันเสมอก่อนที่จะดำนานะครับ ปรับระดับพื้นที่นะครับ เพราะนาเรายังไม่เคยทำทีเลยนะครับ เราเพิ่งทำครั้งแรก เราต้องปรับระดับพื้นที่ก่อน
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หากดูแล้วมีความรู้ก็พาไปปรับใช้ได้นะครับ เราทีมงานพรผู้สร้างก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ